ยืนยัน ฟันธงเราติด top สิบ แน่นอน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้ที่นครสวรรค์
ไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูร สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมราชคู่ชาติที่จันทบุรี
ตอนนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีที่ท่านได้มอบหมายให้ท่านรองธวัชชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมาเป็นหัวหน้านักกีฬาในวันนี้นะครับก็ได้รับการตอบรับได้รับการ ปรบมือต้อนรับแล้วก็ได้รับการชื่นชม จากพิธีกรจากคนในสนามนะครับเพราะว่าเรามีทอฟฟี่ทุเรียนมาแจกคนทั้งสนามนะครับ ส่วนประเด็นที่สองก็คือวันนี้เป็นที่น่ายินดีเราตอนนี้เราได้สองทอง สามเงินสี่ทองแดงนะครับนี่เพิ่งเริ่มการแข่งขันแล้วก็ต้องบอกว่านักกีฬาเรามีความพร้อมและมีขวัญกำลังใจที่ดี ท่านอุปนายกท่านคณะกรรมการมาเนี่ยท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมา ท่านได้ไปเยี่ยมเกือบทุกสนามนะครับแล้วก็ได้ไปเห็นเอ่อเรื่องที่พักนักกีฬาอะไรต่างๆเพื่อเก็บเป็นข้อมูลในการที่เราจะเป็นเจ้าภาพนะครับในปีหกเจ็ดต่อไปยืนยัน ฟันธงเราติด top สิบ แน่นอน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้ที่นครสวรรค์ที่เรามีความหวังเลยครับยูโดครับ วูซู เอ่อเทควันโดนะครับแล้วก็เจ็ตสกีมวยไทยมวยมวยด้วยนะครับมวยปีนี้มีมวยอีกแล้วก็ประเภททีมตอนนี้คริกเก็ตเราได้ชนะไป สามทีมละวอลเลย์บอลชนะไปสามทีมละแล้วก็ เอ่อ แฮนด์บอลเราชนะไปสามทีมละนะครับแล้วเราก็ เหลืออีกไม่กี่ทีมเราก็จะเข้าชิงละก็บอกว่ากีฬาแห่งชาติไม่ได้มาง่ายๆนะครับเราต้องไปต่อสู้วันนี้เราได้การเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ปีหกเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่กีฬาควบคู่กับการท่องเที่ยวพี่น้องชาวจันทร์จะได้รับเรื่องของคนที่หลั่งไหลเข้ามาเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการค้าขายนะครับอีกมากมายนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำให้ได้รับรู้เรื่องจังหวัดจันทบุรีแล้วเขาก็จะมาเที่ยวกันอีกมากมายนะครับแล้วก็คาดหวังว่าจังหวัดจันทบุรีเราจะเป็นเจ้าภาพ แล้วก็เป็นเจ้าภาพในการต้อนรับเจ้าภาพในการแข่งขันที่ดีแล้วก็ฟันธงว่า จันทบุรีเที่ยวนี้นครสวรรค์เกมติด top สิบ แน่นอนเชื่อป่ะ
เชื่อค่ะ